พระธรรมเทศนาแผ่นที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลำดับที่ห้า โดยหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ มีชื่อเรื่องว่า แม้ภายนอกจะสำคัญ แต่ภายในสำคัญกว่า
ลูกหลานอยู่ในความสงบ มีอะไรหลวงตาหลวงพ่อจะพูดอะไรให้ฟัง วันนี้กฐิน อยู่ในป้ายนะดูนะลูกหลาน แต่หลวงพ่อไม่แต่ชี้ให้ดู แต่ควรผู้ใดจะทำ หรือไม่ทำ เป็นสิทธิ์ของพวกเราท่านทั้งหลาย ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของหลวงพ่อ หลวงพ่อมีแต่ว่าชี้ให้ดูนะ ถ้าพวกเรามีศรัทธาก็ทำมีศรัทธาอยู่แต่ไม่มีเงินเออเอาไม่ต้องทำมีเงินอยู่แต่ไม่มีศรัทธาก็ไม่ต้องทำทั้งมีศรัทธาด้วยทั้งมีเงินด้วยเออคอยทำสร้างเจดีย์ของหลวงตานะ แต่วันนี้หลวงพ่อก็ได้สองสามกองนะลูกหลานนะ นายบัวลองปราบคนชั่วพวกนะนามสกุลปราบคนชั่ว แต่จะลืมปราบเจ้าของเนี่ยล่ะความซัวในใจของเจ้าของอย่าลืมปราบ กิเลสราคะโทสะโมหะอยู่ในใจของปราบมันทำมันลาบคาบเลยวะอย่าไปปราบแต่ผู้อื่น พร้อมลูกหลานขอถวายปัจจัยสมทบกองกฐินวัดป่าบ้านตาด กับหลวงพ่อจำนวน สามพัน บาทนะ อันนี้ก็กองจองกฐินวัดป่าบ้านตาดเพื่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์หลวงตามหาบัว ร่วมกับหลวงพ่อนางวัฒนา นามีผลและครอบครัว โรงพยาบาล รอพอสต เสียงดี จำนวนหนึ่งกอง สามพัน บาท แล้วก็ คุณแม่จันศรีนามมั่นนามมันผอ.วีรชัยนามมัน ครูแจมจันนามมันอันนี้ก็จองกฐินอีก สามพัน บาท จองกฐินวัดป่าบ้านตาดเพื่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์หลวงตามหาบัว ผ่านหลวงพ่ออินทวาย วัดป่านาคำน้อยผอ.โสพลพรมพลจรโอ้ลูกพ่อจินดาตัวนี้ นางสมปองพรมพลจรลูกสะใภ้พร้อมครอบครัว สามพัน บาท อุทิศกุศลให้บิดามารดาเออเอาให้ได้บุญในหลายลูกหลาน แล้วก็ ร่วมสมทบกฐินบ้านตาดกับหลวงตามหาบัว นสปภาพรลีลาชัยและครอบครัว อันนี้กันหนึ่งพันบาทให้ได้บุญหลายๆลูกหลาน สร้างเจดีย์หลวงตา ไม่ไปไหนหรอกเนื้อนาบุญ หลวงตาทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมามากมาย หาทองคำเข้าคลังหลวงพวกเราได้ใช้เงินทุกวันนี้เงินบาทมันมีคุณค่า เพราะทองคำหลวงตาเข้าไปอยู่ในท้องพระคลังตั้งสิบสามตันกว่า หลวงตาอายุมากแล้วหลวงตายัง งกงกงันงัน เป็นห่วงประเทศชาติบ้านเมือง แล้วก็หาเครื่องมือแพทย์ โรงพยาบาล เมืองอุดร ใครบ้างที่เข้าไปโรงพยาบาลโรงพยาบาล ตึกสิบชั้นของหลวงตานะ นั่นแหละคันใครเข้าไปตึกนั้นนะควรรำลึกถึงพระคุณของหลวงตานะ ถ้าหลวงตาไม่สร้างขึ้นมาตึกหลังนั้นก็ไม่มี พวกเราเข้าไปกันนั่นนะ ได้เข้าไป รักษาสุขภาพร่างกาย พ่อแม่ปู่ย่าตายายของพวกเรา แล้วก็พร้อมกันหลวงพ่อ เห็นคุณค่า หลวงพ่อก็ไปสร้างตึกเคียงคู่กันกับองค์หลวงตา เพื่อเพื่อเป็นที่จอดรถ ถ้าแล้วก็เป็นที่ เวลาไฟไหม้เกิดไฟไหม้ อย่างไม่คาดคิดคาดฝัน ในตึกหลวงตา ก็ระบายลงมาที่ ที่นั่นน่ะหลังตึกตึกหลังนี้นะที่จอดรถนะ หลวงพ่อไปสร้าง สิบชั้นเหมือนกันนะลูกหลานนั่นนะอยู่ชั้นล่างเป็นที่พักของพี่น้องประชาชนชาวบ้าน เวลาไปเฝ้าไข้เฝ้าป่วย ก็ได้ไปนอนอยู่ชั้นล่างนั่น นะหลวงพ่อก็ไปสร้างให้จุดนั้นอีก สรุปแล้วก็คือ วัดวาศาสนาพุทธศาสนาไม่ได้มองข้ามกับพี่น้องประชาชน เพราะนั้นให้ลูกหลานทุกคนนะ ในคราวนี้จะได้สร้างพิพิธภัณฑ์อนุสรณ์สถาน อนุสาวรีย์ขององค์หลวงตา ลูกหลานทั้งหลายควรจะมองไปในในจุดเดียวกัน เดี๋ยวนี้ยังขาดอยู่เรื่องปัจจัยนะ จะว่าขาดมากขาดน้อยไหมก็มันขาดนั่นแหละ ถ้าว่าเชื่อในหลวงพ่อหลวงพ่อว่าขาดก็ต้องขาดเพราะหลวงพ่อไม่โกหกใครนะลูกหลานนะ เดี๋ยวนี้มันยังขาด แต่ว่าพอหลวงพ่อบอกว่าพอไม่พอ พอเจดีย์กับวิหารสองหลังมุมๆนั่นพอแล้วตอนนั้น เซ็นสัญญาแล้ว สี่ร้อย สี่ร้อยเก้าสิบล้านสองอันนะ แต่อันหลังยาวๆเนี่ยที่พวกเรามองเห็นอันนี้ยังไม่ได้เซ็นสัญญา เงินยังไม่พอ เนี่ยหลวงพ่อบอกว่าตัวไหนมันพอหลวงพ่อก็บอกว่าพอ ถ้าตัวไหนยังไม่พอหลวงพ่อก็บอกว่ายังไม่พอนะ นี่แหละจะได้ร่วมสมทบ กฐินที่จะถึงนะวันที่เจ็ดตุลาเนี่ยนะ ช่วยๆกันนะลูกหลานทุกคู่ทุกคนหลวงพ่อมีแต่บอกกล่าว คนละไม้คนละมือ ถ้าใครระลึกถึงบุญคุณของหลวงตาได้ อ้าว ก็ทำสร้างบุญสร้างกุศลกับหลวงตา อยากจะสร้างอยู่แต่ไม่มีเงิน ก็ไม่ต้องทำ เอารวมเงินไปซื้อไปแทงลอตเตอรี่ซะ ได้ยินไหมลูกหลาน ได้ ได้รวมเงินไปซื้อลอตเตอรี่ซะแต่จะจะรวมเงินมาทำบุญมันทำบุญไม่ได้ เสียดาย ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะลูกหลานนะ เพราะเราไม่ได้ทำทั้งปีทั้งชาติ จากนี้ไปสามปีเท่านั้นนะที่เราจะสร้างนะเสร็จเสร็จแล้วก็จบละไปจะไม่ได้สร้างอีก หลวงพ่อก็ถ้าไม่ตายก็หลวงพ่อคงไม่พูดอีกว่าเออสร้างเจดีย์หลวงตาเด้อหลวงพ่อจะไม่พูดนะทีนี้ สร้างที่วัดป่าบ้านตาดนะเป็นไว้แต่สร้างที่อื่นนะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่สาม กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้หลวงพ่อฉันจังหันเสร็จแล้วก็คงจะไปทอดผ้าป่าสามัคคีอีกเหมือนกันหลวง ศรัทธาญาติโยมนะ เพื่อหาทุนให้กับโรงพยาบาล อำเภอสังคม ที่สร้างยังไม่เสร็จมีหลวงพ่อจันมีกับหลวงพ่อเล็ก เจ้าคณะอำเภอสังคมเป็นประธานในการก่อสร้าง และกับบริษัทเสาหลักมาสร้างตึกห้าชั้น ให้กับโรงพยาบาลสังคม แล้วก็ทุนก็ยัง ทุนทรัพย์ก็ยังขาดอยู่ ก่อนเข้าพรรษาเดือนพฤษภาหลวงพ่อก็ได้ไปทอด ผ้าป่าผ้าป่ากับคณะสัตยาญาติโยม ก็ได้ ได้ไปเปาะหนึ่งแต่ก็ยังขาดอยู่ คราวนี้ก็ หาเพิ่มอีก คงจะเป็นละลอกละลอกนะจนกว่าจะแล้วเสร็จนะ อันนี้ก็คือโรงพยาบาลกับสาธารณประโยชน์ไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใด ถ้าพวกเราไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่เห็นคุณค่าหรอกโรงพยาบาล ถ้าว่าเมื่อไรพวกเราเจ็บไข้ได้ป่วยเมื่อนั้นล่ะพวกเราจะมองเห็นคุณค่าของโรงพยาบาล ถ้าหากว่าพวกเรา ตัวเองก็จริงอยู่ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยแต่พี่น้องลูกหลานล่ะวงศาคณาญาติของเราล่ะ เราไม่ใช่มีคนเดียว ถ้าพ่อแม่พี่น้องลูกหลานของเราเจ็บไข้ได้ป่วย ยังคอยวิ่งประเตอประเตหาคนนั้นหาคนนี้ฮะ เพราะเหตุไร ก็ใช่ ถ้าหากว่าทางรัฐบาลเขาไม่สร้างให้อันนี้ก็คือเงินภาษีนั่นแหละ แต่ตามไม่จริง เงินจุดนี้ก็ ถ้าเรามีพอที่จะช่วยกันได้ก็เออช่วยกันเพื่อเรานั่นแหละไม่ใช่เพื่อใครอื่น อันนี้ก็คือโรงพยาบาลและก็พร้อมกันนะ วันนี้เป็นวันที่สาม วันที่สี่ วันที่สี่ตอนเย็น หลวงพ่อก็คงถ้าไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็คงจะไป งานจะไปสวดมนต์ เจริญพระพุทธมนต์ ถวายองค์หลวงปู่ลีกุศลทโลวัดภูผาแดง ตอนเย็นวันที่สี่นะถ้าใครลูกหลานผู้ใดได้ยินเสียงหลวงพ่อนะ ไปร่วมกันสวดมนต์ถวายหลวงปู่วันที่สี่ เย็นวันที่สี่ แล้วก็วันที่ห้า ท่านจะรับบิณฑบาตฉันเช้า ที่วัดภูผาแดง แต่สำหรับหลวงพ่อเอง หลวงพ่อไปแต่ตอนเย็นตอนวันที่สี่วันที่ห้าหลวงพ่อไม่ได้ไปหลวงพ่ออยู่วัดเพราะว่า วัดของเราก็ เป็นมีงานบุญเข้าฉลากกระพัดคนเต็มวัดไปไม่ได้วันที่ห้านะ วันที่สี่หลวงพ่อจะ ถ้าไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีอะไรหลวงพ่อคงจะไป พร้อมกับพระสงฆ์น้องนุ่งทั้งหลายเจริญพระพุทธมนต์ถวายองค์หลวงปู่ลี พอหลวงปู่ลีอายุเก้าสิบห้าปีแล้วนะลูกหลานปีเก้าสิบห้าปีเต็ม ย่างก็เก้าห้าสิบเก้าสิบหกแล้ว เก้าสิบห้าปีเต็ม ย่างเขาเก้าสิบหกละ เพราะนั้นวัน ที่ห้า เป็นวันทำบุญ ถวายองค์ท่านครบรอบ เก้าสิบห้าปีเต็ม ถ้าหลวงพ่อจำไม่ผิดนะ ถ้าหลวงพ่อจำผิดก่อนนะพวกเราลูกหลานก็ ไปสืบสอบดูใหม่เก้าสิบหกหลวงพ่อว่าเก้าสิบห้านะ หรือถึงเก้าสิบหกเราก็ไม่ทราบแล้วนะลบเก้าสิบหกเต็ม ปีนี้หรือยังไงกัน เอาเถอะนะถึงยังไงยังไงกันนะเก้าสิบกว่าปีนะหลวงปู่ของเรานะ นี่แหละอันนี้ก็คือที่หลวงพ่อแจ้งข่าวให้กับคณะทาญาติโยมทุกคน แต่ถึงยังไงก็ขอให้พวกเราทุกๆท่าน ประกอบคุณงามความดี พูดไปที่ไหนที่ไหนหลวงพ่อก็ไม่ได้ พูดไปข้างหน้าก็จริงอยู่ แต่ก็พร้อมกันให้ย้อนกลับกลับมาหาตนเอง อย่าลืมเจ้าของ อย่าลืมความประพฤติของตนเอง ให้สร้างคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจของพวกเราอันนี้แหละคือ พวกเราไม่ควรประมาท พวกเราท่านทั้งหลายเห็นไหมในโลกเนี่ย มีมากกว้างขวางทุกวันเนี่ยมีเรื่องอะไรต่อมีอะไร แต่เราได้ยินแต่ข้างนอก แต่อีกสักวันหนึ่ง เรื่องของเราเนี่ยก็คงจะมีอีกเหมือนกันเกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้ แต่นี่เรามองแต่คนอื่นพอมองคนอื่นคิดว่ามันจะเกิดแต่กับคนอื่นเท่านั้น แต่มันไม่ใช่นะลูกหลานนะคณะสัตยาญาติโยมนะอย่าไปลืมตนถึงขนาดนั้นอย่าไปชะล่าใจถึงขนาดนั้น ให้มองตนเอง การสะแสวงหาทรัพย์อย่างที่หลวงพ่อได้พูดเมื่อวาน กับความมีความจำเป็นในการสะแสวงหา แต่พร้อมกันก็อย่าลืม คุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมในใจ อันนี้อย่าลืมนะ ตัวนี้สำคัญกว่าถ้าจะพูดใน หลักของพระพุทธศาสนาแล้วนะท่านว่าจุดนี้สำคัญกว่า ถ้าว่าคนมีบุญ คนได้สร้างบุญสร้างกุศลไว้แล้วนะ ไปตกณสถานที่ใดคำว่าอดอยาก ไม่มีมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองโดยส่วนเดียวถ้าว่าพวกเรามีบุญนะ เพราะนั้นพระพุทธศาสนา พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ท่านจึงให้เน้นหนักเรื่องการสร้างบุญสร้างกุศล ไปอยู่ณสถานที่ใดอย่าลืมเนอะ เมื่อเราทำบุญทำทานแล้วก็ ให้ได้กินได้ทานนะ ได้กินได้ทานไม่ใช่ทานคือคำนี้ไม่ใช่ได้ ได้กินนะ คำว่าทานทางอีสานเนี่ยคือว่าทานะ คือการเสียสละ ให้มีอยู่มีกินให้ได้กินได้ทานเนอะเกิดมาพบได้ชาติใดนะไม่ใช่จะให้กินแต่ ใส่ท้องตนเองอย่างเดียวนะ ต้องให้มีทานทานะด้วยให้ได้มีการสงเคราะห์ให้เหลือเฟือในการสงเคราะห์อนุเคราะห์ด้วย นี่แหละ ให้ได้กินได้ทานเนอะ เกิดมาพบใดชาติใดในการสร้างบุญสร้างกุศล นี้ก็เหมือนกันนะพวกเราได้ ทำการทำงานได้สะแสวงหาทรัพย์ได้แล้ว เมื่อได้แล้วก็เนี่ยเลี้ยงชีวิตของพวกเราด้วย แล้วก็ได้ทำบุญสงเคราะห์อนุเคราะห์ด้วย ได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีใส่ตรงใส่จิตใส่ใจของพวกเราไปด้วยนะ อย่างที่หลวงพ่อได้ชี้ให้ดูป้ายนะ นี่แหละป้ายหลวงตาได้สร้างพระเจดีย์หลวงตาเด้อ สร้างพิพิธภัณฑ์ของหลวงตาเด้อ แต่หลวงพ่อก็ไม่ได้บอกไม่ได้บังคับ ไม่ได้ บีบลาทาเลน อันนี้เพียงแต่ชี้ให้ดู เมื่อกับบอกไปชี้ขุมทรัพย์อยู่ตรงนั้นเนอะ ขุมทรัพย์อยู่ตรงนั้นนะถ้าไปขุดแล้วจะรวยเนอะ หลวงพ่อมีแต่ชี้เท่านั้นเอง แต่ถ้าพวกเราจะไปไม่ขุดไม่เชื่อในหลวงพ่อ แล้วก็ไม่ขุด ไม่ได้ใส่ใจ อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของพวกเราท่านทั้งหลาย แต่พวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังแล้วเออ หลวงพ่อบอกว่า เป็นขุมทรัพย์นะ ถ้าเราไปขุดนะ ลงแรงขุด เราก็ได้ทรัพย์มา ในเมื่อทรัพย์มาแล้ว หลวงพ่อเองก็ไม่ได้แบ่งสรรปันส่วนจากพวกท่าน ในเมื่อได้มาเออเอามาแบ่งให้เราด้วยนะ หลวงพ่อก็ไม่ได้ว่าอีก ในเมื่อพวกเราไปขุดแล้วเป็นสมบัติของพวกเราเพียวๆเลยเป็นของของเราเอง นี้ก็เหมือนกัน หลวงพ่อมีแต่ชี้บอกว่าเนี่ยการสร้างบุญสร้างกุศลองค์หลวงตามหาบัวเนี่ย ไม่ผิดพระไม่ผิดหวังนะลูกหลานเนอะ เพราะหลวงตาเป็นพระที่บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส ตามหลักธรรมคำสอนองค์หลวงตาเองก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ของท่าน พวกเราในฐานะศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ที่เฝ้ามองดูท่าน ในการดำเนินชีวิตของท่านเราก็เชื่อมั่นว่าองค์หลวงตาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตลอดมาคงเส้นคงวา เสมอต้นเสมอเสมอปลาย ไม่มีการขาดตกบกพร่อง หลวงตา หลังจากนั้นก็ท่านก็จุตินิพพานไป เพราะนั้นลูกหลานทั้งหลาย อยากจะทำบุญ สร้าง อนุสรณ์สถานหรือว่าสร้างพิพิธภัณฑ์ กับองค์หลวงตานะไม่ผิดหวังนะลูกหลานเนอะ อันนี้หลวงพ่อมีแต่พูดพูดกล่าวให้กับพวกเรา ชี้นำให้กับพวกเรา ถ้าหลวงพ่อไม่ชี้นำชี้แนะ ไม่บอกไม่กล่าว ลูกหลานก็คงไม่รู้นะ ในเมื่อไม่รู้เราก็ไม่ได้ใส่ใจแล้วก็ไม่ได้ทำไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศล แต่นะหลวงพ่อเนี่ยเคยอยู่กับท่านมาเคย ดูแลปฏิบัติท่านมาได้คบค้าสมาคมกับท่านมาได้ฟังธรรมเทศนาได้ศึกษากับท่านมา หลวงพ่อเองก็มั่นใจ จึงได้มาบอกมากล่าว ให้กับพวกเราคณะทาญาติโยมลูกหลานให้ได้ได้รับรู้รับทราบแล้วก็ ทำคำสอนของหลวงตาก็มีเกลื่อนไปหมดนะ ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อเอามุมมุมมามัมเอา เทวดาที่ไหนก็ไม่รู้ที่มองไม่เห็นเอามาบอกกล่าวให้ลูกให้หลานไม่ใช่ ทั้งเป็นรูปธรรมด้วยทั้งเป็นนามธรรมด้วย นามธรรมคือจิตใจของหลวงตาเนี่ยเป็นยังไงที่เราไปอยู่ใกล้ ท่านเราได้สังเกต ท่าน รูปธรรมที่ท่านแสดงออกมาก็คือพระธรรมเทศนา มีมากหลากหลายในธรรมเทศนาของท่าน มีทั้งคดีโลกมีทั้งคดีธรรม มีรูปแบบทุกอย่าง มีทั้งศีลสมาธิปัญญา สมถะและวิปัสสนาวิธีการดำเนิน เดินมรรคเดินมรรคเข้าไปสู่มรรคผลนิพพาน ทำอย่างไรถ้าเราศึกษาแล้วนะ เราจะรู้ได้เห็นได้ในหลักธรรมคำสอนที่องค์หลวงตาได้บอกได้กล่าว เพราะนั้น หลวงพ่อเองจึงมั่นใจเชื่อมั่น จึงได้บอกกล่าวให้กับพวกเราคณะทาญาติโยมทุกทุกทุกท่าน ที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อนี่นะ แต่ว่าส่วนจะ พิจารณาอย่างไรอันนั้นเป็นสิทธิ์ของพวกเราแต่ละท่านแต่ละคน ถ้าหากว่าพระพุทธเจ้า พูดจริงอยู่แนะนำจริงทุกอย่าง ด้วยความเมตตาสงสารด้วยความสัตย์จริง แต่ว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ฟังนะ เพราะพระพุทธองค์ก็หมด ความสามารถเหมือนกัน สอนได้เท่าที่จะสอนที่บุคคลที่เชื่อถือได้ เข้าสู่สวรรค์นิพพานไป ให้คนที่ไม่เชื่อเออปล่อยปะปล่อยไป ให้พระพุทธศาสนาให้พระพุทธเจ้าองค์องค์ต่อไปสอนแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวต่อไป อันนี้แหละโลกอันนี้มันเป็นอยู่อย่างนี้เพราะนั้นเราจะไปทุกข์ไปทุกข์ใจ กับคนที่ไม่เชื่อเราก็ไม่น่าจะถูก เราจะไปดีใจหัวเราะแห่แห่ทั้งวี่ทั้งวันกับคนที่นับถือเลื่อมใสกับเราก็ไม่น่าจะถูกอีกเหมือนกัน แต่หน้าที่ของพวกเราอยู่ในสถานะไหนที่เราจะต้องพูดจะต้องกล่าว จงต้องแนะนำสั่งสอนอันนั้นเป็นหน้าที่นะบอกกล่าว แต่ส่วนที่จะปฏิบัติตามหรือควรจะเชื่อหรือไม่เชื่อ อันนั้นเป็นสิทธิ์ของพวกเราทุกๆท่านนะ ให้พวกเราทุกท่านใช้สติใช้ปัญญา ใช้บารมีของตนเองนั่นแหละ เมื่อทำไปแล้วก็นะ เป็นบุญเป็นกุศลมันเราจะไม่ใช่สร้างแต่ทางนอกนะลูกหลานคณะทาญาติโยม แต่นี่ มันเกี่ยวเนื่องกัน ถ้าหากว่าคนที่ไม่มีทานไม่มีการเสียสละ จะเป็นผู้รักษาศีลจะเป็นผู้นั่งสมาธิภาวนา จะภาวนาให้พ้นทุกข์ในวัฏสงสาร มันเป็นไปไม่ได้มันเกี่ยวเนื่องกันมาตั้งแต่เนี่ยนะตั้งแต่เริ่มทาน เมื่อเริ่มมีทานเมื่อการเสียสละ จากนั้นก็เห็นอกเห็นใจคนอื่นเขาเป็นผู้มีศีล จากนั้นเป็นผู้มีศีลแล้วก็เป็นผู้มีจิตใจที่มั่นคง มีสมาธิ ในเมื่อมีสมาธิดีแล้ว ก็นั่งกันกรองดูเลยพอนั่งเรานั่งบนยอดเขาแล้วนะทีนี้นะ เมื่อเป็นมีสมาธิแล้วแล้วก็ปัญญานะเราขึ้นบนยอดเขาแล้วมองดูเลย อันไหนผิดอันไหนถูกอันไหนควรไม่ควร กลั่นกรองไตร่ตรองด้วยเหตุและผลเลยทีนี้พอเรามองเห็นที่ต่ำได้เพราะปัญญาของเรามี จากนั้นใจของเราก็นะเห็นตามความเป็นจริง เมื่อเห็นความตามตามเป็นจริงแล้วเกิดความเบื่อหน่ายคลายรู้แจ้งเห็นจริง ตามหลักธรรมคำสอนของพุทธะเนี่ยนะ สรุปแล้วก็คือไปจากทาน การอยู่ด้วยการเสียสละและก็ศีลอยู่ในกฎระเบียบสมาธิเป็นผู้ตั้งใจมั่นปัญญา รอบรู้ในกองสังขารเรื่องทั้งหลายทั้งปวงคือปัญญาวิปัสสนา ในเมื่อเรามีปัญญา รู้แจ้งเห็นจริงนั่นน่ะ เหมือนว่าไฟรู้แล้วว่าเป็นไฟแล้วจะไปจับทำไม รู้แล้วมันเป็นโคลนขี้ตมขี้โคลน เราจะไปยุ่งทำไม นี่แหละอันนี้คล้ายๆผมรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงแล้วใจก็ ไม่ยึดมั่นถือมั่นจิตใจเบื่อหน่ายคลาย หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสนี่แหละหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะลูกหลานนะมันเกี่ยวเนื่องกัน มันเกี่ยวกัน การอยู่ด้วยกันตั้งแต่เนี่ยตั้งอย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้อยู่เนี่ยนะอย่างที่เห็นเห็นนั่น เสียสละมีการให้ทานบ้างรักษาศีลบ้างภาวนาบ้าง มันไปไต่เต้าขึ้นไปจนถึง เป็นมรรคถึงผล เป็นอริยะบุคคลในที่สุดนะ เอาวันนี้หลวงพ่อให้แนวความคิดอีกแนวหนึ่งสำหรับพวกเราท่านทั้งหลายตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะ แต่อย่าลืมนะวันที่ห้านะ พระสงฆ์ครูบาอาจารย์บอกประกาศให้ทาง สายการบินของพวกเรานะ วัดของเรามีสายการบินสี่สายนะลูกหลานนะ โอ้มีเครื่องพุมพอมีเครื่องบินหมดมีสายการบินบินอย่างบินทบาท พวกสายการบินทบาทมีอยู่สี่เส้นมีอยู่สี่สายนะสายการบินของหลวงพ่อนะ ปล่อยพระออกไปตอนเช้ามีอยู่สี่สาย สายบินทบาทสายบิน แล้วก็ให้บอกพี่น้องศรัทธาญาติโยมแต่ละสายบอกประกาศให้ตามให้ผู้ใหญ่บ้านบอกตามสายนะเออ วันที่ห้าเนอะใส่บาตรรอบศาลาลูกหลานเนอะ แต่ผู้ใดมาได้ไม่ติดขัดก็มา สร้างบุญสร้างกุศล อุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพชนของพวกเราคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นประเพณี เป็นวันศาสตร์ของอีสาน เรียกเป็นเป็นวันฉลากพัด วันเดือนเก้าเดือนเก้าดับนะคือวันหนึ่ง คือเดือนเก้าดับนะคล้ายๆกับว่าทำบุญครั้งหนึ่งแล้วล่ะ แต่ถ้าผู้ใดพลาด พลาดไม่ได้มาวันที่เก้าติดธุระพ่อแม่เจ็บไข้ลูกหลานเจ็บป่วย หรือติดธุระมาไม่ได้เออเนี่ยครั้งที่สองนะ วันเดือนสิบเพนเนี่ย ถ้าหากว่า ขนาดเดือนสิบเพนเขาเนี่ยยังพลาดไปอีกกันนู่นปีหน้าบัดนี้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายของพวกเราเนี่ยโอ้ตาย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  มึงจะให้ปีหน้ากูจะให้กินข้าวแล้วในลูกหลานเนี่ยก็จะว่าอย่างนั้นนี่เนี่ย พวกภูมิลุกขะเทวดา พวก ที่คอยกินข้าวกับลูกกับหลานเนี่ยอุทิศส่วนกุศลให้ เพราะนั้นลูกหลานทั้งหลายต้องใส่ใจนะ อุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษของพวกเราคือพ่อแม่ปู่ย่าตายาย อย่างวันศาสตร์ของจีนวันศาสตร์ของจีนก็อีกไม่กี่วันนี่มั่ง วันที่ที่ห้าเนี่ยเป็นวันข้าวฉลากกระพัด เป็นวันศาสตร์เป็นวันศาสตร์ของอีสานของเรา เดือนเก้าดับเดือนสิบเพ็ญมีอยู่สองวันนะลูกหลานนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนา